โรงเรียนบ้านบุกระโทก ตั้งอยู่เลขที่ 168 หมู่ 14 บ้านหนองหวาย ตำบลหนองหัวแรด อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 295 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน บริหารงานโดย นางรมิตา ศรีมาพล ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายยุทธภูมิ ดอนเถื่อน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา การดำเนินงาน การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 การเตรียมความพร้อม การยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านบุกระโทก ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยจัดให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมสะท้อนความต้องการของผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านบุกระโทก ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดสวัสดิการด้านการศึกษา โดยการจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime โดยนำนักเรียนทัศนศึกษา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้ AI มีการสอนทักษะเกี่ยวกับงานอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียน โดยจัดตลาดนัดอาชีพให้กับนักเรียนทุกวันพุธ เวลา 13 นาฬิกา มีการสอน Active Learning ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โรงเรียนได้ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนรักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและมีความปลอดภัย มุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด โรงเรียนบ้านบุกระโทก ขับเคลื่อนตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตไปอย่างเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข